สิงคโปร์ก็มีมดส้มนะครับ จะบอกฮือนี่เนอะ อยู่ที่สถานีไชนีส ไชนีสการ์เด้นนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตรงเนี้ยมีสถานที่ที่ ถ่ายรูปสวยงามนะครับ แต่ปรากฏว่ามันปิดครับ เข้ามาได้ก็เลยถ่ายรูปเล่นบริเวณข้างนอกแทนนะครับ
จริงๆ แล้วสวนไชนิสการ์เด้นมีเจดีย์ที่เป็นจุดเช็คอินภาพถ่าย เป็นบันไดวนเจ็ดชั้นภายในตัวเจดีย์ครับ แต่ละชั้นสามารถเดินออกไปชมวิวภายนอกได้ แต่เสียดายว่าเขาปิดปรับปรุงจนถึงสิ้นปีเลยนะครับ
นี่นะครับ ปิดจนถึง สิ้นปีสองศูนย์สองหนึ่ง
แต่บ่เป็นหยังครับ เมื่อมาถึงแล้วก็สามารถถ่ายรูปบริเวณสวนด้านนอกได้นะครับ
วัด บอกหูว่ามันปิดอีเนาะ เออ
ปิดเนี่ย
เปิ้นหูไปว่าเลี่ยมอีกจำหูเนี่ยกูจะไปหั่นกูจะไปพอมดส้มมึงหูได้แต่กูไปพอตื้อกูจะไปพอมดส้มมึงบอกหูเรื่อง
ก็ปอยหวาน
เออ
สิงคโปร์ที่คนลวกปอนกยังลวกเลยว่าหูจะต้องอยู่ตีไหนอ่ะ
เออ เออ
ความสนุกของการมาแอ่วคือการมีเพื่อนร่วมทริปที่พร้อมจะลุยไปด้วยกันสนุกไปด้วยกันครับ
มาน้องตายปะ
หน้าตายกัน
เขาจะมาสีมดส้มกันมาก่อนปะ เอาแป้งมันมา
เอาแป้งมันนะ
แป้งมัน <laughs> คุณผู้ชมครับ
วันนี้ทำมีข้าวแรงเลย
เออ ข้าวแรงเราจะมีแล้ววันนี้นะครับเฮาปะหังมดส้มที่สิงคโปร์นะครับ อ่ามีสามสี่หังก่อนเนอะ ไม่ได้ธรรมดาเนอะอันนี้ห้าหังก่อนเนอะเขากำลังอู้กันเรื่องมดที่สิงคโปร์ว่ามันมีแต่ก็มีเนอะจะบอกเฮ้อหังมดส้ม
หก เจ็ด แปด
แต่มีต้นเขียงเขาแต่งตุงไปวัดได้อยู่นะเขาอยู่สิงคโปร์เขาก็ เขาก็ตานตุงไปวัดได้อยู่นะมีเต้าเขียงอยู่นะเนี่ย
มาถ่ายก็เขียง
เออ เออเธอเนี่ยเปิงมาถ่ายกับเก้าเขียงนี่กะ
แปลงสูงไปว่า
เออมันก็เขาแปลงตุงไปว่าเก้าเขียงก็มีนะฮะ
บ้านน้องเขาฝรั่งก็แต่งบ้านหลังบ้านตัวที่เขาลูกฟังรู้แล้วนะ
แต่ ป้าตายป้าตายอยากถ่ายแต่ป้าตายชอบก๊อปมุม ไม่ห้ามเข้าไปเอาละ
บุญโคข้างนอก
เออบุญโคก็ได้
มาแล้วมาแล้วล่อ
ความป้าตายครับความป้าตายครับเนี่ย
ล่อจะล่อแล้วมาแล้วสวยสวย
เออ เป็นว่ามุม
เปลี่ยนท่าค่ะ
อืม
เอ้
พอแล้วค่ะ
ย
พอละ ความความ
วันนี้ป้ามดแรงป้ามดแรงนะมาถ่ายก็ได้
นะ นะความม่วนบ่ได้อยู่ที่ว่ามุมแบบไทยเขาแบบผ้ามามีแหงผ้ามาเอาละ
เอาแล้วไปที่ไหนเดินไปบ้างแล้ว
ผ้ามาเอาละ อุ้ยอุ้ยอะไร
ไปอยู่หอเอองามดีกว่า
ยังยัง ยังมีความป้าตายมาเล่ากะยังมาดักกับคนนี้มีความป้าตายมาเล่ากะ
มีความอยากหาผัวสิงคโปร์
เออเดี๋ยวเต่าควบเลยเนอะเดี๋ยวเต่าควบเลย
แล้ว เราจะบอกว่า
ตามบูกิตนะกะ
มาถามน้องแอนว่าเขาจะมาแยกกันในสิงคโปร์เนี่ย เขาต้องยังไงน้องแอนว่าอยากไปจามไปจามไปเต่าขวบอันนักธุรกิจสิงคโปร์หาหัวได้ง่ายกว่าไหน
แม่นเต่าขวบเอาไปย่านตะคืนก็ได้เพราะย่านตะคืนไปย่านกินเหล้า
แล้วปิดตอยบอกอะไรแล้วปิด
ทำเป็นเมา
แล้วตอยบอกว่าว่าเกือบจะจนแล้วมันเว้นเว้น
ฮะ เออเฮ้ย มันโดดหนีเลยอะโดดแต่มันมันโดดหนีอะ
เหมือนกับมันโกรธโดนใส่ฮาวเนี่ยมันก็เลยแบบตามเห็นเอาไง